สีขาวครับ เอาม้าเข้ามาจับเบี้ยที่เป็นจุดอ่อน ฝั่งสีแดงขยับม้าขึ้นไป สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้าขาว สีขาวจึงใช้เบี้ยกินม้าแดง ฝั่งสีแดงกินม้าขาว สีขาวได้กินเม็ด ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวครับกินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนาน สีขาวไม่กินครับ เดินเม็ด ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวใช้เบี้ยกินตัดตัวกลาง ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงกินเบี้ยริมกระดาน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงขยับขุน สีแดงครับทิ่มเบี้ยริม สีขาวกิน สีแดงใช้แค่เบี้ย สีขาวจึงเปลี่ยนมาทิ่มเบี้ยคู่ริม สีขาวขยับโคนขึ้นมารับ ฝั่งสีแดงใช้โคนตีรุก สีขาวใช้โคนกินโคน ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินรุก สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงถอยม้ากินโคน สีขาวใช้ขุนกิน ฝั่งสีแดงขยับขุนขึ้นมา สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาโคนหนีไปรุก สีขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงเอาขุนตาม สีขาวหงายเบี้ยจับโคน ฝั่งสีแดงทิ้งโคนไปจับเรือ สีขาวเอาเรือไปผูก ฝั่งสีแดงเอาโคนหนี สีแดงทิ่มโคนไปรุก สีขาวหลบ สีแดงเดินโคน สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเอาโคนค่อมเรือ สีขาวจึงหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงกินเรือ สีขาวจึงใช้เบี้ยตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงต้องขยับกินเบี้ย สีขาวจึงใช้เรือกินโคน สีแดงครับ ถามต่อเรือ สีขาวไม่แลก ขยับหลบ สีแดงขยับเบี้ยหงาย ฝั่งสีขาวเดินเบี้ย สีแดงครับ กินเรือ สีขาวเอาขุนกิน สีแดงครับ เอาเบี้ยหงายจับม้า ฝั่งสีขาวใช้เบี้ยหงายลุก สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวจึงเดินม้าจับเรือจับเบี้ย สีแดงครับ ขยับเรือ สีขาวไม่กินครับ ตีลุก สีแดงขยับขุนหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงใช้เรือกดเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยริม สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวหงายเบี้ย สีแดงเอาเรือตีรุก สีขาวเดินเข้าหาขุน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวจึงตีรุก สีแดงหลบ สีขาวหงายเบี้ย สีแดงทิ่มรุก สีขาวขยับ สีแดงตีรุก สีขาวใช้เม็ดบัง สีแดงเดินเรือ สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเอาเรือมากันไว้ สีขาวขยับเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยหงายรุก สีขาวเอาม้ากิน สีแดงใช้เรือกิน สีขาวกินเรือ สีแดงขยับขุน สีขาวใช้เบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินขุนบีบพื้นที่ ฝั่งสีแดงขยับขึ้นมา สีขาวทิ่มรุก สีแดงถอยลง สีขาวทิ่มรุก สีแดงถอยเข้ามุม และสีขาวปิดเกม ลุก จน